MUT 64 ขิง ชุติการสุวรรณโคตในชุด The Queen of Lightning ออกแบบโดยคุณอลงกรณ์กองอิน จากห้องเสื้อไอยรา การรังสรรค์ชุดไทยในรูปแบบไทยประยุกต์ร่วมสมัย ด้วยเทคนิคการนำเอางานกระจก ที่สื่อถึงการกำเนิดแสงและสะท้อนออกมาเป็นองค์ประกอบ ผสมผสานกับเครื่องทรงไทยไว้อย่างลงตัว กับลูกแก้วคริสตัลล่อสายฟ้า สัญลักษณ์ประจำตัวของนางเมขลา
MUT 59 ปีหน้า พิมนดากิติวิสารวงศ์กับชุด Goddess of Lightning ออกแบบโดยคุณชีพดำรงวงชัยยา จากห้องเสื้อ Again and Again is by ชีพดำรง การนำเสนอลวดลายไทยในรูปแบบที่เรียบง่าย จากสีสันและลวดลายของวัดอรุณราชวรารามนำมาตัดทอนและจัดเรียงใหม่ให้เกิดความลงตัว โดยใช้ความเป็นไทยในรูปแบบเชิงสัญลักษณ์ที่ให้ความเรียบง่าย แต่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ที่สวยงามของไทย
MUT 18 พรฟ้า ปุณณิกากุลสุนทรรัตน์ในชุด เมขลาล่อแก้ว ออกแบบโดยคุณอันวุฒิชัยแก้วล่า จากห้องเสื้ออันคุนิยะ แรงบันดาลใจมาจากชื่อของพรฟ้า พรจากฟ้าจึงเกิดมาเป็นชุดเมขลาล่อแก้ว ที่อยู่บนฟ้า ใช้เทคนิคตัดเย็บปักสะดึงแบบไทย ลงบนตะข่ายสีเทา ตัวเรือนเครื่องประดับใช้เกี้ยวยอดสีเทาเงินและความใสของหยดน้ำ เสมือนสายฝนแผ่สว่างเรืองรอง เป็นที่หมายปองของเหล่าทวยเทพ
MUT 09 ออยปิยธิดาโพทอง ในชุดวสุนธราพสุธาธรณี มารดาแห่งพื้นปฐพีทั่วทุกธรณีสีชาติไทย ออกแบบโดยคุณเดชาสวยดีจากห้องเสื้อ Star Inside พระนางวสุนธราหรือพระแม่ธรณีกุลสตรีที่ถูกกล่าวขานถึงมากที่สุดในวรรณคดีไทย พระมารดาของพื้นแผ่นดิน คอยค้ำจุนทุกสรรพสิ่งให้สมดุล ทรงเปรียบเสมือนแม่ ผู้คอยดูแลและปกป้องให้ที่พักพิง และมอบความมั่นคงให้กับลูกๆทุกคน
MUT 08 วีนา ปวีนาสิงห์ในชุดนางมโนรา ออกแบบโดยคุณทีผาสุก วีนาเคยมีประสบการณ์ร่ายรำมโนราสมัยยังเด็กทำให้ได้เห็นความงามที่มีมิติ งดงามราวกับภาพวาดของอาจารย์จักรพันธ์โปสยกฤตจึงเลือกชุดนี้มานำเสนอความวิจิตรบรรจง ผสมกับกลไกร่วมสมัย เสกสรรให้ภาพของมโนราในฝันกลายเป็นความจริง
MUT 43 มายา วันวิสาโกลด์แมน ในชุดกินรีออฟหิมพานต์ออกแบบโดยคุณอนุชาแพงมาและคุณธนภูมิวงศ์สุรเศรษฐ์จากห้องเสื้อบ้านทรายทองใบคนสร้างศิลป์นำเสนอในรูปแบบงานศิลปะร่วมสมัย เพิ่มความแฟนตาซีและใส่สีสัน แห่งป่าหิมพานต์ลงไปในผลงานชิ้นนี้ แต่ยังคงไว้ซึ่งความวิจิตรและลวดลายงานศิลปะไทยแบบดั้งเดิม ผสมผสานโดยให้ผลงานชิ้นนี้ออกมาดังงานจินตกรรมฝาผนัง
MUT 52 ยูยี่ธิดาพรเกตทอง ในชุดมโนรานารี ออกแบบโดยคุณพิสิทธิ์สมเอกพัชราพันธ์จากห้องเสื้อพลางกูล หยิบยกความอ่อนช้อยและความสวยงามของนางมโนรามาทำเป็นชุดประจำชาติ ดัดแปลงให้มีความทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงกลิ่นอายของความเป็นไทย และนำเสนอความเป็นไทยได้อย่างชัดเจน เพื่อที่จะเป็นชุดประจำชาติของไทยแลนด์
MUT 26 เอมี่ คิมซอยเออร์ ในชุดมัทนา ออกแบบโดยแม็กซี่ลาลา จากห้องเสื้ออันคุนิยะ นางมัทนาพาธาเป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคใดๆ เธอจะเผชิญกับสิ่งนั้นโดยใช้พลังแห่งความรัก
MUT 33 แพรว ปฏิตาสันติวิทย์ ในชุดอัตตมัทนา ออกแบบโดยคุณเขมรัตน์สุนทรนนท์จากห้องเสื้อหงสาวดีเชียงใหม่ นำเอกลักษณ์ของชุดไทยโบราณ ผสมผสานกับความสมัยใหม่ ผ้านุ่งตาข่ายได้แรงบันดาลใจจากการถักผ้ากรองทองประดับเพชร ตัดเย็บคล้ายการนุ่งผ้าสดตามประเพณีดั้งเดิม สบายปักเลื่อมโบราณสวยงามตามลวดลายสะพักทอง พร้อมเครื่องถนิมพิมพาภรณ์
MUT 45 อิงระดามณีกาญจนรัตน์ในชุดกุพชกนารี ออกแบบโดยคุณต่อจากห้องเสื้อห้องแต่งตัว The Experience ในตัวชุดจะดึงจุดเด่นและโครงสร้างของดอกกุหลาบมาประยุกต์ให้เข้ากับชิ้นงานอันเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักอันเป็นสากลผนวกกับการจัดทำเครื่องประดับศิราภรณ์ที่ออกแบบให้มีกลิ่นอายและลวดลายของความเป็นไทยที่ผสมผสานรายละเอียดและแง่มุมของวิวัฒนาการทางอารยะและวัฒนะอย่างลงตัว MUT 05 เมณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์กับชุดเซมาง of the 2020 ออกแบบโดยคุณกิตตินศรีจารุพฤกษ์จากห้องเสื้อเจลาโทนี ลำหับในยุค 2020 ต้องการเสนอความเป็นผู้หญิงยุคใหม่เดิมทีตัวละครผู้ชายมีบทบาทในการล่าสัตว์และเป็นผู้นำแต่ในปัจจุบันเราต้องการนำเสนอว่าผู้หญิงก็สามารถเป็นผู้นำได้เช่นกัน
MUT 49 ใบตอง จรีรัตน์เพชรโสม ในชุดลำหับชนไพร The Jungle Girl ออกแบบโดยครูปิ๊กพีรมนชมทวัฒน์จากห้องเสื้ออาภรณ์งามสตูดิโอ ใบตองรักและเคยได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชนเผ่าทางภาคใต้ ที่รู้จักกันในบทประพันธ์เงาะป่า แท้ที่จริงแล้วเขาคือมันนิ ซึ่งแปลว่ามนุษย์ ใบตองต้องแสดงเป็นมันนิเพราะอยากให้รู้ว่า ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนมุมไหนและเป็นใครบนโลก ก็ควรได้รับโอกาสของการเป็นมนุษย์ที่เท่ากัน
MUT 96 Dream ชนาการสุขสถิตกับชุดนางโอรังอัศลีออกแบบโดยคุณสาวินสายมาผลิตโดยแบรนด์วาสนาเครื่องแต่งกายทั้งหมดถูกจัดสรรขึ้นด้วยไม้ไผ่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของการประสานงานหัตถศิลป์เข้ากับวัสดุจากพื้นป่าในรูปแบบของเครื่องแต่งกายร่วมสมัยออกแบบและจักสานโดยแบรนด์วาสนาสินค้าหัตถกรรมจากสานไม้ไผ่จากชุมชน
MUT 38 บิว ณัฐฐาทองแก้ว ในชุดนางลำหับ ออกแบบโดยเจ๊เกียร์อยสและนายชิสนุพงศ์กอบัวแก้ว จากห้องเสื้อกีรติไบรดัลบอเลาหรืออาวุธในมือนั้น แสดงถึงผู้หญิงที่มีความเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว สามารถเป็นผู้นำ แสดงถึงพลังอันมหัศจรรย์ของเพศหญิง ถ่ายทอดในรูปแบบเชิงสัญลักษณ์ ที่ซ้อนความงดงามภายใต้ความแข็งแกร่ง แห่งเพศสตรี ความงามหลากหลายทางชาติพันธุ์และความเท่าเทียมกันในทุกอัตลักษณ์นิยม MUT 61 ปามี่ ปฏิญญาตริวิวัฒกุล ในชุดรจนารีศรีสยาม ออกแบบโดยปามี่ ปฏิญญาตริวิวัฒกุล จากห้องเสื้อ Star Inside ชุดประจำชาติรจนารีศรีสยาม แบบอย่างของหญิงไทยที่รักษาสิทธิของตนเองในการเลือกคู่ครอง ชุดนี้จึงใช้ผ้าสีแดงแสดงถึงชัยชนะ และลายกระหนกตรงบ่า เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของผู้หญิงไทยในสมัยก่อน พร้อมด้วยชายผ้าลายที่ลากยาว เพื่อแสดงออกถึงความสง่างามของสตรี
MUT 92 ปัญญา บราลี ร่วมรักในชุดรจนามาลัย ออกแบบโดยคุณอัธวิโรจน์ทองทิพย์จากห้องเสื้ออัธวิทย์นางรจนาในบทประพันธ์สังทองกลับใช้มาลัยเสี่ยงทาย เลือกเจ้าง้อป่าบ้าใบมาเป็นคู่ครอง ท่ามกลางเสียงคัดค้าน มาลัยรจนาจึงเป็นสัญลักษณ์ของการให้คุณค่าคนเหนือรูปกาย การแสดงจุดยืนทางความคิด และความศรัทธาต่อความเชื่อของตน ชุดรจนามาลัยจึงเป็นพลังที่นำเสนอคุณค่าความงาม จากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริง
MUT 97 อแมนดา ชาลิสา ออบดัมในชุดรจนานารี ออกแบบโดยคุณกมลรสทูลพิรม จากห้องเสื้อทรงเสน่ห์ผ้าลายอย่าง นางรจนาเปรียบดังประชาชน มาลัยเปรียบดังประชาธิปไตย การเสี่ยงมาลัยคือการเลือกตั้ง เจ้าเงาะเปรียบดังข้าราชการผู้ได้รับการเลือกให้มาดูแลคุ้มครอง นำเสนอเรื่องราวของสิทธิเสรีภาพอันชอบธรรม นำเสนอทุกตัวละครภายใต้ชุดเดียว ผ่านงานหัตถกรรมไทยอย่างงดงาม
MUT 27 รถเมย์มนัสวี นินโบลา ในชุดนางอรพิม ออกแบบโดยคุณอนุชาแพงมาจากห้องเสื้อ บ้านทรายทองบายคนสร้างศิลป์ ไม่เพียงแค่มีรูปลักษณ์ที่งดงาม แต่ยังมีเส้นผมที่สละสลวย และหอมกรุ่นดังดอกไม้ มาพร้อมกับชุดนางอรพิม ตัดเย็บด้วยผ้าไหมประจำจังหวัดโคราช สอดแทรกด้วยดิ้นทองให้สอดคล้องกับความร่วมสมัยในปัจจุบัน
MUT 62 Earth กัญญาณัทน่วมนารี ในชุดสุชาดาเทวี ออกแบบโดยห้องเสื้อถิตารีนัดกร ชุดนางสุชาดา ตัดเย็บด้วยความปราณีต จากผ้าไหมทอยกดอกสีเขียวใบไม้ ท่อนบนห่มด้วยสบายจีบสีเหลืองไพล และห่มทับด้วยสะพักปักทอง สวมใส่เครื่องประดับ ตีลายสลักดุจฝังอัญมณี
MUT 30 มิ้นพรปริยาจำนงบุตร ในชุดวันทง Through the Looking Glass ออกแบบโดยคุณธนันพัฒน์จันทเจริญผล อุปกรณ์ประกอบชุด Viva Group จากห้องเสื้อ Merit Grand Monde ถูกตีตราว่าเป็นหญิงที่มักมาก และถูกโทษทัณฑ์ประหาร เพื่อแสดงอธิบายให้เห็นถึงความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น ในกระบวนการยุติธรรม มินจึงเลือกนำเสนอตัวละคร นางวันทองด้วยชุดสีขาว และตะกร้าสานที่มิ้นถือ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องขัง
MUT 77 อาย วิชุดาคำยศ ในชุดเจ้านางสีดา ออกแบบโดยห้องเสื้อธีรวัตรเจียงคำ จากพลังความเป็นสตรีของเจ้านางสีดา ถูกถ่ายทอดสู่เครื่องแต่งกาย ด้วยแพรพรรณแห่งอีสาน ผสานหัตถศิลป์พื้นบ้าน ดุน ทอ ถัก ปัก สาน ด้วยฝีมือของสตรี ความงดงามอ่อนช้อยของลวดลาย ซ่อนอยู่ภายใต้ความแข็งแกร่ง แสดงออกถึงการ empower ของผู้หญิงในวิถีสังคมปัจจุบัน
MUT 79 อุ้ม ทวีพรพริ้งจำรัด ในชุดทอมอนโท Power of Woman ออกแบบโดยพาราดอนเกตรัตน์จากห้องเสื้อ White Line X La Famille Empowering Beauty ด้วยพลังความแข็งแกร่งของสตรี ชุดประดับด้วยเพชรพลอยหลากสี สะท้อนความงามของผู้หญิงในหลากหลายมิติ
นางมณฑ อันตัวเรานั้นคือทศกัณฐ์พระราชาแห่งกรุงลงกา อ้ายไม่เก่งภาษาเจรจาให้ไพเราะเท่าไรนัก ข้าไม่เคยจะร้องเพลงแรปเลยรู้จัก ข้าไม่เคยจะร้องเพลงร็อกข้าจะรัก ร้องเป็นเพียงก็แต่จะเอิงเงยที่เธออาจมองดูว่ามันเชยอ้า
MUT 50 ซามินาสิริลักษณ์ทรงศรีในชุดนางสมนักขาออกแบบโดยคุณชลทิศพระคำยานจากห้องเสื้อคุณชายทิกสตูดิโอ ตัวชุดยึดตามโขนยักษ์ตัวนางปรับวัสดุที่ใช้ปักชุดเป็นแผ่นเหล็กพิมพ์ลายที่มีความแข็งแรงสวยงามและทันสมัยเหมาะกับการเป็นนางสมณขาที่มีความแข็งแกร่งตามชาติพันธุ์ยักษ์และสวยงามตามแบบของผู้หญิง
สมณคา น้องรัก อาย
MUT 56 แพรวแพรวนิชเรื่องทองในชุดออกรบ ออกแบบโดยคุณศักดิ์ชัยสามสุวรรณจากห้องเสื้อและลานตาคลองหกแนวคิดมาจากตอนสุวรรณมาลียกทัพสื่อถึงพลังของผู้หญิงที่เปี่ยมไปด้วยความเข้มแข็งและกล้าหาญผ่านชุดไทยประยุกต์พัตราภรณ์ที่งดงามวิจิตรเหมือนเป็นเฉลิมฉลองให้กับผู้หญิงทุกคน
สุวรรณมาลี
MUT 88 ไอยา อาริยาศิลปะนาวาในชุดแก้วมณีรัตนาออกแบบโดยแม็กซี่ลาล่าตัวชุดออกแบบผสมผสานระหว่างความเป็นสาวสามัญชนและสาวชาววังตกแต่งด้วยลูกปัดพลอยเลื่อมในโทนสีขาวเงินเล่าเรื่องราวผ่านว่าวจุฬาที่ทำขึ้นโดยช่างฝีมือดีจากจังหวัดสตูลและรูปลักษณ์ที่แท้จริงภายใต้ใบหน้าของแก้วหน้าม้า
แก้วมานี แก้วมานี ฉันก็มีหัวใจที่เหมือนคนทั่วไป วันที่ถูกทิ้งก็มีน้ำตาเลยยังหวั่นไหวกับคำร่ำลามีหัวใจ ที่เหมือนคนทั่วไป
MUT 01 Queen เบญจรัตน์อัครวณิชศิลป์เอบีในชุดสยามอสุราออกแบบโดยคุณสายฟ้าพุ่มลอยฟ้าจากห้องเสื้ออันเนเจอร์ชุดสยามอสุราได้รับแรงบันดาลใจจากนางผีเสื้อสมุทรตัวละครจากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะมีรูปลักษณ์ภายนอกเป็นแบบไหนคุณสามารถสวยและแสดงความสามารถได้เท่าเทียมกันกับทุกคน
MUT 06 แบม อริสรา ปุเรชตัง ในชุด อสุรีศรีสมุทร ออกแบบโดยคุณอลงกรณ์กองอิน จากห้องเสื้อ Number One by พรพิคเนศวรกาญจนบุรี นำเสนออัตลักษณ์ที่เด่นชัดจากรูปร่างและหน้าตาที่อัปลักษณ์ของนางยักษ์ผีเสื้อสมุทร เทคนิคการแปลงกายของชุด สู่นางวรรณคดีผู้เลอโฉม โดดเด่นด้วยชุดที่สวยงาม แบบไทยประยุกต์ สวมให้เครื่องส่งแบบไทยสีทองประดับพลอยแดงและคริสตัลโทนสีฟ้าน้ำทะเล ของชุดสื่อให้เห็นถึงจังหวัดระยองเมืองแห่งท้องทะเลของประเทศไทย
MUT 91 ซินดี้อเล็กซานดราแฮงกีในชุดนางสุพรรณมัจฉา ผู้ออกแบบโดยและห้องเสื้อหงสาวดี นางสุพรรณมัจฉาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์เป็นธิดาของทศกัณฐ์ท่อนบน เป็นคนท่อนล่างเป็นปลา งามโสภาผิวพรรณเป็นสีทองงดงามยิ่ง พบรักกับหนุมานใต้มหาสมุทรเมื่อครั้งพระรามให้หนุมานถมมหาสมุทรไปยังกรุงลงกา
MUT 71 กวาง แพรวัชระชมิต ในชุดไตรรงค์อนงนาถสุพรรณมัจฉา ออกแบบโดยคุณอัครรัตน์ภูสนพงศ์จากห้องเสื้ออาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์จากความงดงามของนางสุพรรณมัจฉา นางในวรรณคดีไทยเรื่องรามเกียรติ์จึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบชุด ซึ่งผู้ออกแบบได้นำความงดงามของนางสุพรรณมัจฉา มาผสมผสานกับความงามของสีสันที่สะดุดตาอย่างปลากัดไทย สัตว์น้ำประจำชาติที่ทรงคุณค่า